สวัสดีครับวันนี้มาที่ดากอนโซล่าปาร์คครับมาดูฟุตบอลเกมอุ่นเครื่อง pre-season ระหว่างราชามังกรราชบุรี FC พบกับนาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC ครับก็ถือว่าทั้งสองทีมก็มีการเสริมตัวผู้เล่นมาดีกรีไม่ธรรมดาครับเช่นเดียวกับเกษตรศาสตร์ FC ทีมเจ้าบุญทุ่มหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลT2ครับก็มีเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติที่ดีกรีไม่ธรรมดาอย่างสตีเฟนลองจิลบินเนอร์เอลิเกริคโดปีแลแล้วก็ตัวผู้เล่นไทยอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนอุกิจวงมีมาเสกสิทธิ์ศรีใสแล้วก็จักรพันธ์พรใสครับก็ถือว่าน่าชมเหมือนกันครับในเกมนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
แล้วเราจะเข้าชมแล้วก็ ฟัง ทุกคนที่ทุกท่าน
Hello ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วแหละลูกเนี้ย ต้องได้โอ้
จับจับของแท้อย่านะจับจับ
ได้ไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภาพเอียง เอ๊ะ โอ้ยเหี้ยเข้าดากไอ้สัตว์เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจมส์เฮ้ย ทำดีๆ ดีๆดีๆ
เฮ้ยมาละ
เออ ชมใครคะต้องชมใครคะ ต้องชมใครคะ ตามมังกร กระพริบเลย ต้องชมเจมส์ใช่ไหม
ว่าแล้วต้องรอดขา
ตลาดมันปิดวันไหนนะเห็นไหมทุกคน
เป็นเรื่องว่า